สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกม้าขาว FM 99 นะครับวันนี้อังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะครับค่ำคืนนี้มีศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้คอบอลได้ลุ้นกัน 1 คู่นะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานนะครับเกมแรกอินเตอร์มิลานบุกไปชนะมาได้ก่อน2-0 เกมนี้สนุกแน่นอนนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงฝากคอบอลไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวหรือจะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 นะครับ @eak99 หรือว่าดูที่หน้าจอนะครับเข้าไปเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายกันฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับเอาละครับสถานการณ์ของทั้งคู่อย่างที่บอกไปนะครับเกมแรกมิลานเล่นในบ้านแพ้มาก่อน 0-2 เกมนี้อินเตอร์มิลานนะครับดูทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนกุมความได้เปรียบมาได้นะครับตัวผู้เล่นน่าจะเป็นเซตเดิมๆนะครับเกมรุกเลาตาโรมาติเนสเอดินเชโกลูกากูเป็นตัวเลือกครับส่วนตรงกลางมาคิตยานจาโนกูแล้วก็นิโคลบาเลล่าถือว่าแน่นปึกวิงขวาดุมฟริสซ้ายดีมาโก้3เซนเตอร์แบ็กชุดเดิมครับบาสโตนี่อาเชบี้แล้วก็ดาเมียนประตูเป็นโอนาน่าก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของอินเตอร์ส่วนทีมเยือนมิลานคือได้ข่าวดีคือการได้ราฟาเอล เลอากลับคืนมาสู่ทีมนะครับแนวรุกก็จะเล่นร่วมกับบาฮิมดิอาสโอลิเวียชิลและก็สเลมาเกอร์คู่กลางคูนิสกับตัวนารีแนวรับมีทางด้านซีบงเคียกับทัวมริประตูเป็นไม้มีหยองนะครับสกอร์เกมแรกเนี่ยผมดูว่ามันห่างเกินไปนะครับด้วยรูปเกมอินเตอร์ดูดีกว่าเยอะในเกมวันนั้นวันนี้การได้ราฟาเอล เลอากลับขึ้นมาสู่ทีมสำหรับเอซีมิลานน่าจะทำให้มิลานเนี่ยบุกมาเยือนก็จริงแต่มันเป็นสนามเดียวกันรูปเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเอซีมิลานต้องการประตูแรกเร็วที่สุดด้วยการมีชิลูมีบราฮิมดิอาร์แล้วก็ราฟาเอล เลอาน่าจะเปิดหน้าบุกใส่อินเตอร์มิลานตั้งแต่ต้นเกมแน่แต่ว่ารูปเกมแบบนี้ผมมองว่าจะเข้าทางอินเตอร์มิลานนะครับเกมรับถือว่าแน่นตรงกลางตัวครองบอลดีแล้วก็แนวรุกตัวจบสกอร์คมๆอย่างลาตาโรมาติเนสอย่างอิดินเชโกหรือจะเป็นทางด้านลูกากูก็ตามผมเชื่อว่ารูปแบบที่มิลานจะมาบุกสู้กับอินเตอร์ตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้จะเข้าทางเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานครับผมเชื่อว่าวันนี้เกมรับมิลานน่าจะเอาอยู่นะครับแผงตรงกลางหรือว่าเกมรุกน่าจะสร้างสรรค์เกมได้ดีโดยเฉพาะเกมรุกมีตัวจบสกอร์คมๆมีตัวเลือกเยอะแบบนี้ผมเชื่อว่าอินเตอร์มิลานการเล่นในบ้านวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะเอซีมิลานไปได้อีกหนึ่งเกมวันนี้ซื้อใจเกมในบ้านแล้วก็ซื้อแผงมิดฟิลด์แฝงเกมรับของอินเตอร์มิลานเลยครับวันนี้น่าจะทำผลงานดีแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเบียดเอาชนะเอซีมิลานไปได้แล้วก็จะเข้าชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้เชียร์ไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับขอบอลแฟนบอลอย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันเข้ามาสนทนาภาษาลูกหนังกับผม @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Suzuki Celerio GL Up รถยนต์คอมแพคคาร์ที่จะทำให้คุณสนุกอย่างมีสไตล์ ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน พร้อมชุดสติกเกอร์ GL Up Edition ห้องโดยสารออกแบบตอบโจทย์ทุกความต้องการ คุ้มค่าสมรรถนะ ประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th